วันนี้เวลา19นาฬิกา34นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยท่อประเนตรการแสดงละครชาตรีเรื่องมโนราตอนบุกเพศนิวาดซึ่งมลูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยาณิวัฒนากรม,มหลวงนราธิวาสราชนคริน ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดขึ้นในโอกาส100ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยาเนวัฒนากรมหมลวงนราธิวาสราชนครินและในโอกาสที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสําคัญของโลกในปี2566ด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมการแสดงแบ่งเป็นสองภาคภาคแรกประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งพบนางองค์ที่สองจากนางและองค์ที่สามมโนราบูชายันและภาคหลังองค์ที่สี่ตามนางแสดงโดยนักแสดงหลากหลายวัยในโครงการเวลาเป็นของมีค่าทั้งลูกศิษย์และครูจากชมรมนาจะศิลปดนตรีไทยอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยของมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากศิลปินรับเชิญจากกรมศิลปากรและศิลปินจากองค์กรต่างๆควบคุมและฝึกสอนการแสดงโดยอาจารย์วันธนีม่วงบุญผู้ชำนาญการศิลปะการแสดงละครพระจากกรมศิลปากร สำหรับการจัดแสดงละครชาตรีเรื่องมโนราในครั้งนี้เนื่องด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยาณิวัฒนาส่งพระนามกรมกรมหลวงนาราธิวาสราชนครินอันเป็นพระนามตามนามเมืองในภาคใต้ มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี2509หลังการก่อตั้งสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย20ปีเพื่อเป็นแหล่งรวมสตรีที่จบขั้นอุดมศึกษาในหลากหลายวิชาชีพให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมรวมทั้งจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนิสิตและนักศึกษาหญิงที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จัดหาทุนให้แก่สตรีที่จบปริญญาตรีได้มีโอกาสศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกในต่างประเทศตลอดจนทำหน้าที่ในการพัฒนาการศึกษาสนองพระกรณีกิจขององค์อุปถัมภ์